เชิญรับชมและรับฟังตำนานไดโนเสาร์แห่งภูกุ้มข้าว ที่ค้นพบด้วยญาณบารมีของพระอริยสงฆ์อันเลื่องลือนามว่า หลวงปู่ไดโนเสาร์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก แห่งวัดสักกะวัน จังหวัดกาฬสินธุ์ เราขอนำทุกท่านชมบริเวณวัดสักกะวัน พร้อมรับฟังที่มาของการค้นพบกระดูกไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ โดยจุดเริ่มต้นของการสร้างวัดสักกะวันนั้น ก่อนหน้านี้ชาวบ้านคำคา อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้นิมนต์หลวงปู่หาสุภโร หรือพระเทพมงคลวชิรามุนี มาสร้างวัดป่าสักกะวัน จนกระทั่งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ทางราชการมีโครงการกั้นลำน้ำปาวทำเขื่อนเพื่อใช้ประโยชน์จากน้ำ จึงมีประกาศให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอเมือง และอำเภอสหัสขันธ์ ซึ่งเป็นเขตน้ำท่วมถึง ให้อพยพไปยังพื้นที่สูง วัดป่าสักกะวันเองก็อยู่ในเขตน้ำท่วมนั้นด้วยค่ะ จากนั้นจึงมีการย้ายวัดไปยังสถานที่ทางราชการจัดให้ องค์หลวงปู่หาสุภโร ได้ตัดสินใจเลือกภูกุ้มข้าวให้เป็นสถานที่ตั้งวัดสักกะวัน ภูกุ้มข้าวในปัจจุบัน นับแต่นั้นท่านก็ได้พัฒนาวัดสักกะวันแห่งนี้ จนเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ ที่เรากำลังขับรถชมอยู่นี้คือพระอุโบสถของวัดค่ะ เราไม่ได้เข้าไปด้านใน แต่เราจะพาทุกคนไปยังวิหารหลวงพ่อบันดาลฤทธิผล ซึ่งในวิหารนี้ได้เก็บรักษากระดูกไดโนเสาร์ชิ้นแรกที่ถูกค้นพบโดยหลวงปู่หาสุภโร เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยนะคะ วัดสักกะวัน ภูกุ้มข้าว จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นวัดป่าสายกรรมฐาน หลวงปู่หาสุภโร เป็นพระสงฆ์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตกนิกาย องค์หลวงปู่เป็นพระเถราจารย์ผู้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ที่ชาวเมืองกาฬสินธุ์และคณะศิษยานุศิษย์ทั่วสารทิศต่างเลื่อมใสศรัทธา และก็ถือได้ว่าองค์หลวงปู่มีอายุและมีพรรษามากที่สุดรูปหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ สิริอายุ เก้าสิบแปด ปี เจ็ดสิบเจ็ด พรรษาค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเที่ยววัดค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กับพระพุทธรูปสองพันปีองค์หลวงปู่บันดาลฤทธิผลค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
มาจากไหนคะ
มา มาจากสารคามค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เข้าด้านข้างใช่ไหม
เข้าได้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะปิดประตูหมาเข้าไปเฉยๆค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เข้าได้ใช่ไหม จ้าเข้าได้ค่ะ
หลวงพ่อบันดาลฤทธิผล เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยทวารวดี ปางมารวิชัย สร้างขึ้นโดยท้าวพระยาทั้งห้าผู้สร้างพระธาตุพนม ทั้งนี้วิหารนี้ก็ยังเป็นที่เก็บรักษากระดูกไดโนเสาร์ชิ้นแรก ที่ค้นพบบริเวณภูกุ้มข้าว ซึ่งถูกเก็บไว้ในตู้กระจก เพราะมีข้อมูลและภาพข่าวในอดีต เกี่ยวกับการค้นพบกระดูกไดโนเสาร์ของที่นี่ด้วยค่ะก่อนที่จะไปชมสถานที่สำคัญของวัดสักกะวัน นั่นคืออาคารที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อครอบแหล่งค้นพบกระดูกไดโนเสาร์ เราจะเล่าการนิมิตเห็นไดโนเสาร์ของหลวงปู่หาสุภโร พร้อมกับขับรถชมวัดสักกะวัน ภูกุ้มข้าวแห่งนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ วัดสักกะวัน ภูกุ้มข้าว มีบริเวณที่กว้างขวางมาก ทั่วบริเวณเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ มีรูปปั้นไดโนเสาร์ทำให้รู้สึกตื่นตาตื่นใจอยู่ทั่ววัด มีบันไดพญานาค ห้าร้อยสี่สิบเก้า ขั้น สร้างขึ้นเพื่อไปสักการะพระธาตุเจดีย์ ชมหินพญาเต่าล้านปี และชมวิวบนยอดภูกุ้มข้าวด้วยนะคะ
เราจะไปดูหลุมไดโนเสาร์ที่วัดสักกะวันจ้า นี่เป็นที่ที่ขุดพบกระดูกไดโนเสาร์แล้วก็ฟอสซิล สัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะ ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ดูมีรูปปั้นไดโนเสาร์เยอะมาก เพราะว่ามันเป็นแหล่งของมันเลย
ไดโนเสาร์
Dinosaur Site Museum ดูสิ เด็กๆมาคงสนุกแน่เลย เพราะว่ามีรูปปั้นไดโนเสาร์ ขนาดเราเห็นเรายังตื่นเต้นเลย
ประวัติกระดูกในตำนานตามป้ายจารึก หน้าแหล่งขุดค้นกระดูกไดโนเสาร์วัดสักกะวัน ภูกุ้มข้าว หลวงปู่หาเล่าว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ท่านได้นิมิตเห็นแสงสว่างที่ใสมาก สว่างไสวไปทั่วโลกทั่วจักรวาล มองทะลุภูเขา ต้นไม้ มองเห็นทุกอย่างแล้วก็ปรากฏสัตว์ชนิดหนึ่ง คอยาวตัวใหญ่กว่าช้าง เท้าใหญ่เท่ากระบุง เดินไปเดินมาในบริเวณภูกุ้มข้าว กินยอดไม้ กินน้ำและล้มตายลง ต่อมาในราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เวลาประมาณเที่ยงวัน ฝนตั้งเค้าและตกลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตากว่า สาม ชั่วโมงหลังฝนหายก็ปรากฏมีกระดูกชิ้นใหญ่หลายชิ้นโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ท่านได้สั่งให้คนเก็บไว้เพื่อรอเจ้าหน้าที่จากกรมธรณีวิทยามาตรวจสอบ ผลการตรวจสอบพบว่าเป็นกระดูกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ขุดค้นติดตามชิ้นกระดูกอย่างเป็นระบบตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงเดือนตุลาคม สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปด พบซากกระดูกจำนวนมากถึง หกร้อยห้าสิบ ชิ้น นอกจากนี้การตรวจสอบซากกระดูกก็ปรากฏว่า เป็นไดโนเสาร์พันธุ์กินพืชที่ใหญ่และสมบูรณ์ที่สุด เท่าที่เคยมีการค้นพบมาในประเทศไทยเลยค่ะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ได้สร้างโรงเรือนคลุมหลุมขุดค้นเพื่อป้องกันการเสียหาย และเพื่อถวายการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารี และตั้งชื่ออาคารว่า อาคารพระยานวิสารเถระ ตามสมณศักดิ์ของหลวงปู่หาสุภโรในสมัยนั้นซึ่งท่านก็คือผู้ที่ค้นพบกระดูกไดโนเสาร์ด้วยญาณบารมีของท่าน ณ วัดสักกะวัน ภูกุ้มข้าว อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์